ผู้ที่เข้าร่วมแคมเปญก้าวท้าใจ Season สี่ วิถีถัดไป หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย แต้มสุขภาพ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษกว่า ห้าพัน รายการเลยค่ะ เราไปดูวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มก้าวท้าใจและวิธีการสะสมแต้มกันเลยนะคะ วิธีการใช้งานเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ at ที เอช เอ็น วี อาร์ หลังจากนั้นคลิกปุ่มสมัครส่งผล ดูผล เพื่อสมัครใช้งานโดยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน หากเป็นสมาชิกแล้วสามารถลงชื่อเข้าใช้งานตามเบอร์โทร และรหัสผ่านที่เคยลงทะเบียนไว้ได้เลยค่ะ สำหรับการส่งผลการออกกำลังกายนะคะ เพียงแค่คลิกที่ปุ่มส่งผล จากนั้นเลือกประเภทและเวลาในการออกกำลังกาย พร้อมแนบรูปภาพ ระบบจะคำนวณแคลอรี่ที่เผาผลาญไปให้อัตโนมัติค่ะ หากเผาผลาญได้ หนึ่งร้อย แคลอรี่ จะได้รับ หนึ่ง แต้มสุขภาพค่ะ นอกจากการออกกำลังกายแล้ว เพื่อนๆยังสามารถสะสมแต้มสุขภาพได้หลากหลายวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลงทะเบียนรายใหม่ ได้รับ ห้า แต้มสุขภาพค่ะ สอง เชิญเพื่อนมาลงทะเบียน ได้รับ สาม แต้มสุขภาพต่อ หนึ่ง คนค่ะ โดยสามารถคลิกที่ปุ่มเชิญเพื่อน จากนั้นให้เพื่อนสแกน คิว อาร์ Code ของเราได้เลยค่ะ สาม ประเมิน บี เอ็ม ไอ นะคะ จะได้รับ ห้า แต้มสุขภาพต่อ หนึ่ง ครั้งค่ะ โดยคลิกที่ดัชนีมวลกาย จากนั้นกรอกน้ำหนักและส่วนสูง ซึ่งแพลตฟอร์มจะคำนวณ บี เอ็ม ไอ ให้อัตโนมัติเลยค่ะ สี่ อ่านรอบรู้สุขภาพ จะได้รับ สาม แต้มสุขภาพต่อ หนึ่ง เรื่องค่ะ โดยคลิกที่รอบรู้สุขภาพ จากนั้นเลือกอ่านเรื่องที่เพื่อนๆสนใจได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้ได้ทั้งความรู้และได้ทั้งแต้มสุขภาพกันเลยนะคะ นอกจากรอบรู้สุขภาพแล้ว ก้าวท้าใจ Season สี่ ยังมีหลักสูตร ดี แพ็ค ให้เพื่อนๆได้ศึกษาเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ให้มีสุขภาพดีขึ้น ตามหลัก สาม อ อาหาร ออกกำลังกาย และอารมณ์ โดยหากเพื่อนๆจบหลักสูตร ดี แพ็ค ก็จะได้รับ ยี่สิบ แต้มสุขภาพ และยังได้รับ e-certificate ด้วยค่ะ และ ห้า ผ่านความสำเร็จสะสมเหรียญภารกิจ จะได้รับ ห้า แต้มสุขภาพต่อ หนึ่ง ครั้งค่ะ ก้าวท้าใจ Season สี่ มีกิจกรรมให้เพื่อนๆสามารถออกกำลังกายได้สนุกยิ่งขึ้น กับภารกิจสะสมเหรียญแบตถึง เจ็ด เหรียญค่ะ ซึ่งแต่ละเหรียญก็มีความยากท้าทายได้ถึง สาม ระดับค่ะ ถ้าเพื่อนๆพิชิตภารกิจสะสมเหรียญแบตครบทั้งหมด ก็จะได้รับถึง หนึ่งร้อยห้า แต้มสุขภาพกันเลยนะคะ การสะสมแต้มสุขภาพทำได้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าแต้มสุขภาพยังสามารถนำไปแลกเป็นของรางวัลได้อีกมากมายเลย วิธีการแลกนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่แลกของรางวัล มุมขวาบนของแพลตฟอร์มค่ะ จากนั้นก็เลือกแลกของรางวัลที่เพื่อนๆสนใจได้เลยค่ะ ออกกำลังกายกับก้าวท้าใจ ได้ทั้งสุขภาพดี และยังได้รับของรางวัลแบบจัดเต็มกันเลย อย่าลืมมาออกกำลังกายกับพวกเรา ก้าวท้าใจ Season สี่ วิถีถัดไป หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย แต้มสุขภาพกันนะคะ